โอเคครับทุกคนสวัสดีคุณทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในประเทศ boxing Epic Town เอ้ย Epic Town Epic boxing นะครับ เป็นประเทศเปิดใหม่นะ
พี่อย่าทำพี่พี่อย่าทำมองที่แบงค์เลเลเตอร์
ไอ้บอมใส่ถุงหรอไอ้สัตว์มาแบนพอดีเลยไอ้สัตว์ใส่ถุงกู
อันนี้คือเราปรับภาพสุดมากเลยนะ
เฮ้ยไปด้วยดิไอ้อ้วนไอ้อ้วนไปด้วยดิ
เชียแบบสุดเกินอะ โทษครับพี่ ก็ การวาร์ปก็จะเป็นแบบนี้เลย อะไรมาดูอะไรเรา ใครอะ แต่อาวุธเรา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดค้า
กูบอกว่าใครได้เหรียญจากตู้นี้จะไม่มีเหรียญอีกต่อไป
ไม่ได้ยิน
ใครด่ากันวะ
ได้
ขอโทษพี่ขอโทษได้ยินแล้วได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วขอโทษขอโทษ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยจะแป๊บฉีกไม่ได้
ว่าเป็นที่ประเทศวะ
พูดที่แรงหนาไม่รู้ไอ้สัตว์
เออ
ป่วยขี้ไม่ได้เลยโอ้ดูอีกแก
อ๋อเป็นเหมือนแฟชั่นปะ
เฮ้ย
เหลืออีสัตว์เอามากูเปล่าเหลือคุยอะไรอ่ะ
แข่งกับกูดิเฮีย ได้เป็น10แล้วว่าเป็นที่ประเทศวะ
นี่พวกมึงโง่กันเองน้อง
ไม่มึงอะไม่ต้อง
เชื่ออะไรวะ
แบะมันเอาไปทำอะไร
ใครยืนบิดาตายนะ
ฮัลโหลครับพี่ทำไมกดอีไม่ได้ครับ
เออตรงนี้มันจะด่ากันไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นโซนแบบโน toxic อะ
จริงๆเป็นเกย์อะ
เออใช่
หน้าคนเหมือนเกย์อะ
ใช่ แบงค์เกย์กับใครวะ
เนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ยใครไม่เงียบกูเดี๋ยวกูเตะ
โอ้ยเฮียทำเป็นตัวทรงใหญ่แกสัตว์กูเตะคอแม่งก่อนเลย
มึงมา
เตะคอพ่อพี่ก่อนได้ปะล่ะพี่
ขอโทษพี่
เงียบปากดิ
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษ
เสียงอยู่นั่น
เอาก็มัน
กดอี
โอ้ยก็ขอโทษ
ขอโทษไม่เป็นไร
มึงสิบ้าบอห้าดิแหม
โอ้โหบอกอีสานเนี่ยโอ้
ขาดความ
โอ้คนบ้านเดียวกัน
จอร์ดปวดหัวเอาออกเลยไปจากตรงนี้ด้วย
สิแตกยังหนอ
โหลไอ้ฮาคิมันทำอะไรได้วะกูอยากเปิดว่ะ
ลองดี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 
กูวิ่งก่อนเลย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 
ทำไม
เหรอมันเอาแค่มันใช้กี่เหรียญหรือใช้อะไรอ่ะ
อยากได้แต่แบบ
ไม่กดคีย์ไม่ได้พี่
พี่ชายครับดูพี่ชายผมหน่อยดิ
มันเปิดคลิปเป็นหมันนะพี่ฮัลโหลครับพี่กดอีไม่ได้พี่
ก่อนแน่นอนนะ
ไม่มีเหรียญนะ เอาเหรียญมาจากไหนพี่ขอสักเหรียญ
กูรำคาญที่มันบิดขี่รถว่ะก้านคอแม่
ที่บ้านไม่มีอะไรเงี้ย
ปั้น
อุ้ยบักห้านี่มึงสีดังหาสีแตกยังเนาะ
แล้วมึงเป็นยังไงอี
โดนหนีโดนหนีก็เอาไปเนี่ยโดนโดน
ฮัลโหลใครแบลมาจากไหนอ่ะใครแบลมาจากไหนอ่ะ โอ้ย ใครแบลมาจากไหนอ่ะ พ่อ พี่เหรอ
มึงด่าไม่ดูรุ่นซะแล้ว
การคอแม่งเลยด่าเดี๋ยว
เออเสียงก็อ้วน
โอ้โหนายอย่าด่าอย่างนั้นดิ
มันเสียเวลา
ขอโทษเออเสียเวลามาก
นายว่าประเทศนี้ดีไหม
ดีมากเลยสุดยอดโคตรดีเลย
ถ้าไม่มีคนอย่างมึงอะดีสุดแล้ว
ไม่มีมึงอะดีกว่าไอ้อ้วน
เว้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยคุย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้อ่ะ
พวกสติไม่เต็ม
เงี้ยแม่
ฮัลโหลไอ้เหี้ยตู้นี้มันทำให้คนทะเลาะกันจริงนะเว้ย
เออมึงก่อนมึงเอากูก่อนมาล่ะ
ไอ้เขาปั้นเล่นโปนะกูบอกไว้ก่อนนะกูต่อยมาละ
ร้องเลยร้องเฉย
เออแม่งเล่นโปรจริงแม่งเล่นโปร
จะรู้อ่ะ ฮะ อะไรเก๋ๆนะ
สอนง่ายสอนดีดี จอนเป็นเกย์เป็นเกย์
จอนเป็นเกย์
เฮ้ย วันนี้ Happy Birthday ดีกว่า
หนูเห็นผีไหมลูก
ไม่งเลยว่ะ
หนูเห็นผีไหมลูก
แอนแอน
ใครมากองหัวเฮ้ย กลัวเราผีอ่ะ เอาปืนยัดเลย
ไหนสีฟ้าหนูอ่ะ ไหนไหนไหน
ไม่ป้าหน้าแก่เนี่ยเฮ้ย ติดรถได้ไงน่ะ ออกไป
แอนแอนแอน
ออกไป
ตรึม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 
ออกแล้ว
นัดด้วยนัดด้วยนัดแคปลูก
Happy birthday to you เฮ้ยเฮ้ยไม่พรุ่งนี้เจอกันนะน้องชาย
เจอผีว่าเว้ย
Happy birthday
โอ๊ยใครอ้วนชนวะ
Happy birthday to me นะพี่ยินดีต้อนรับสู่ Epic Boxing
ใครพูดเป็นเกย์
Happy birthday to me นะครับพี่ชาย
สูตรดำปัญญาอ่อนทุกคน
เขาออกแน่
ตัวไหนวะตัวไหนวะตัวไหนวะ
เว้ย
ว่า เหรียญเหรอ
ตัวมันต้องทำไงอ่ะผมกดไม่ได้ อยากลองชี้บ้าง
ไอเหรียญไม่ได้ดิ
อ๋อ งั้นแบบนี้ผมไม่ทำไงถึงจะได้
โอ้รำคาญ
กระแดะมากกระแดะมาฟ้องกระแดะด่ามาก่อน
เฮ้ย
ไอ้มีด่าฉันมาไม่ได้หี
ไอ้มีมึงจะเลิกด่า
ปั่นจริงเลย
ครับถ้าคลิปเป็นเรื่องนี้มันจะได้อะไรอ่ะ เออเนี่ย
จังหนีไม่คีบเลย
ได้อะไรอ่ะ
ไม่มันได้ของ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่ให้
พี่ในลาบูบูพี่ล่ะพี่บอกเมื่อเช้าเนี่ยจะเอาลงมาไม่เห็นลงเลย
เอ้ยจะชนอะไรหนาเนี่ยเหยียบแม่งตาย อะ
เฮ้ยโหลอย่าแบนนะ
ไม่แบนไม่แบน
อันนี้มานี่
อุ้ยเกือบโดนต่อยเฮีย
ขี้เป็นหรือเปล่า
เกือบโดนต่อยแล้ว ปิดชื่อด้วย
หรือมีใครเอาจะเอาจักรยานเปล่า
เจอเศรษฐีแล้ว
มีใครจะเอาจักรยานเปล่า
อีปิกปะ
น่ารักอ่ะ ดูดิ
อันนี้แท็กน้ำหน้านิวเวิร์
แต่น้อยกว่าเราอะโทษที
ขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับ อ๋อลูซิเฟอร์ XMKK น้องชาย
เฮ้ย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 
ตัวกากเลยเฮียตัวกากมังกี้คิงเลยมึงอะ
อะไรครับ ตัวแข่ง DMH ครับ มีอะไรหรือเปล่า
ตัวกากมังกี้คิงเลย
ผลงานมีให้เห็นครับ หน้าเพจครับผม
อืม
ตัวกาก
ตกรอบแรกไอ้เหี้ยเขินว่ะ
1 นาทีรีเซิร์ฟนะครับผม
เลียว ยัง นี่นะครับคนเล่นก็ประมาณนี้เลย ประมาณ100บวก ประเทศมันเพิ่งเปิดอ่ะ มันเปิดวันที่16อ่ะทุกคนของเดือนเนี้ย มันแบบยังไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ต้องมาสนับสนุนเซิร์ฟบ่อยๆถ้าใครไปสายเติมจริงๆอ่ะนะ เชื่อว่าเซิร์ฟเนี่ยไปไกลแน่ เพราะว่าดูจากคนเล่นละ ก็คือแบบ run จัดอะ run กว่า roleplay อะเอาจริงปะ โอ้ย ก็เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นประเทศนี้แหละ แต่อาวุธไม่รู้ซื้อตรงไหนเดี๋ยวอาวุธอะ เขาบอกเห็นแอดมินบอกว่าให้อะ เห็นแอดมินบอกว่าให้ไป craft เอา นะ เออ โอเคประมาณนี้ครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันไปละ